เขาบอกว่าถ้าตกหลุมรักใครสักคนจะจ้องตากันเกิน 8 วิจริงไหมครับพี่นิกกี้ต่ำคุณไม่ต้อง 8 วิ 8 วันก็ได้จ้องตากันนะ
ไม่ทำอะไรเลย
เขาถามว่าซุปตา YouTube และมหาอำนาจ YouTube มีแผนงานที่จะทำรายการในช่อง YouTube ด้วยกันไหมอยากให้มีจังครับอ่ะคุณตอบ
คุณวิจิตราถามว่าเคยโกรธหรืองอนกันบ้างไหมคะ
เคย
แล้วมีวิธีง้ออย่างไรใครเป็นฝ่ายง้อ
บ่อย บ่อยเลย โกรธบ่อยเลย
ใครง้อพูดสิใครง้อ
คุณไง
เออดิ
ทำไมอ่ะ
โลกเนี้ยผู้ชายควรจะต้องง้อนี่ไม่
ไม่ง้อ
หนูไม่ง้อหนูง้อ
ไม่ง้อ จิตใจแข็งแกร่งแต่อยากง้อนะแต่ไม่ง้อ
เหรอ
ฟอร์มเยอะ
ค่อยง้อทีหลังอ่ะคุณเล่าเอง
ดึงเยอะฟอร์มเยอะเอาเรื่องไหนมีหลายเรื่อง หลายเรื่องให้เล่ายาวจะเอาเรื่องไหน
อ่ะข้ามเรื่องนี้เดี๋ยวทะเลาะกันอีก
คุณชัยกร
สวัสดีครับ FC ครับ ขอต้อนรับเข้าสู่channel Nickynachat นะครับ วันนี้เป็นวันพิเศษนะครับ ที่ผมเนี่ยมีวันว่างตรงกับเขาสักทีนะครับ นานๆเนี่ยจะว่างตรงกันก็เลยชวนมาแบบว่าเดทกินข้าวกันหน่อย คนพิเศษของผมมีคนเดียวครับ ช่องนี้นายหญิงของทุกคนครับผม เชิญครับ ตัวเองจ้าเอ วันนี้มาเดทด้วยกันนะคะว้าย ว้ายว้ายว้าย
ขอโทษนะคะ ขอโทษนะคะคุณพี่เดี๋ยวเชิญด้านนู้นนิดนึงนะคะ โทษนะคะ <laughs> อะไรนะคะตะกี้ทำอะไร
มุกครับ เป็นมุกครับ เป็นมุกแต่ว่าผมมันไม่อยากเล่นแบบนั้นหรอกครับ
อ๋อ
แต่ว่าโกบอยให้ผมเล่นครับ
ไม่จริงอยู่ตอนบีฟเดี๋ยวไปหยิบผู้หญิงคนนั้นมาผู้หญิงคนนี้กันมาอยู่
เย้าเล่น
เย้า
หยอกเล่น
จะกินไหมข้าว
กินสิ
หิวมาก
วันนี้ พาคุณมาเดทปกติเนี่ยผมตามใจคุณไหมในชีวิตจริง
ครับ ตามใจมากพี่นิกกี้ตามใจมากอยากกินอะไรได้กิน
วันนี้ ผมตามใจคุณได้ไหมเฮ้ยคุณตามใจผมได้ไหมวันนี้ <laughs> ตกใจอยู่เมื่อกี้
วันนี้ตามใจได้อยากกินอะไร
วันนี้คุณตามใจผมหนึ่งวัน
ก้อยเลี้ยงได้ไหม
ไม่ได้
ปกติพี่นิกกี้ไม่เอา
ไม่ได้ผมเลี้ยง
ก้อยจะเลี้ยง
ไม่ได้
ก้อยจะเลี้ยง
เอางี้ถ้าคิดไม่ออกพี่เลี้ยงแล้วกันมา
ไม่ดีมั้งคะ
เพราะว่าผมกับก้อยเนี่ยชอบเถียงกันว่าใครเลี้ยงไม่ได้ใครเลี้ยงไม่ได้เอางี้พี่เลี้ยงผมแล้วกันเอาแบบอร่อยจัดหนักฉลองจัดเต็ม
ไป
พี่พาผมเข้าร้านเลย
ไปค่ะไปค่ะ
มา
มาหิวไหม
หิวมากเลยตอนนี้บอกเลยครับว่าหิวมากๆผมพาคุณมาเดทที่ยาโยอินะครับที่เซ็นทรัลเวิลด์
หิว ใช่
พี่ครับขอสั่งอาหารหน่อยครับพี่หิวมากเลยครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ผมอยากได้แบบอร่อยจัดหนักฉลองแบบจัดเต็มครับพี่ มีอะไรบ้างครับ
ได้ค่ะ ตอนนี้ยาโยอิมีเซ็ตโปรโมชั่นนะคะอร่อยจัดหนักฉลองจัดเต็มนะคะ
มีอะไรบ้างเมนูสี่เซต
นี่ไม่บอกวัดกันไปเลย
ไม่ว่าจะเป็น กินซ่าแซลมอนไคเซกิค่ะราคาเริ่มต้น 259 บาทค่ะ
เออเออ มีอะไรอีกมีอะไรอีก
แล้วมีอะไรอีก
แล้วก็จะเป็นทงคัตสึเคอรี่ไคเซกิค่ะราคาเริ่มต้น
สู้เขา เอ
239 บาทค่ะ
นี่แล้วก็
แล้วก็จะเป็นบูตะชิกิไคเซกิค่ะ ราคา 179 บาทค่ะ
นี่ อีกเมนูนึง
แล้วก็จะเป็นกิมจินาเบะไคเซกิค่ะ ราคา 189 บาท
ผมมีคำถามมาถามพี่นะครับไคเซกิคืออะไรครับ
ไคเซกิก็คือการกินรวมหลาย ๆ สิ่งนะคะ เป็นที่นิยมของชาวญี่ปุ่น เริ่มทานจากอาหารทานเล่นไปจนถึงอาหารจานหลักค่ะ
ครับ
อ๋อ ค่อยๆไล่ไป
อ๋อถึงว่าเขาเลยบอกว่าอร่อยจัดหนักแล้วก็ฉลองแบบจัดเต็มวันนี้ผมพาก้อยมาเดทพี่ขอแบบจัดหนักจัดเต็ม
จัดเต็ม เอามาหมดเลยค่ะนี่ชุดเซตนี้นะคะ
ได้ค่ะ
โอเค
ได้ครับ
รอรายการอาหาร
ได้ค่ะหิวมากหิวมาก
โอเค ไคเซกิเซ็ตอร่อยจัดหนักฉลองจัดเต็ม
ฉลองจัดเต็ม ยาโยอีจ้า
หิวไหมคุณก้อย
หิวหิวมากก็ยังไม่ได้กินข้าว
ทั้งวันเพราะว่าวันนี้นะครับก้อยทำงานวันหนึ่งทั้งหมดประมาณกี่งาน
3-4 งานประมาณนี้
วันนี้ผมงานที่3แล้ว
ใช่
แต่คุณงานที่4แล้วแต่ว่าวันนี้ถือว่าเรามาเดทกันเพราะว่าผมได้ให้โกบอยนะครับแล้วก็ทีมงานเนี่ยไปตั้งให้ FC มาถามคำถาม Q&A
คู่เรา
คู่เรานี่ใช้คำว่าคู่เราด้วย
อีค่ะคู่เรา
คู่เรา
คู่เล่นคู่เล่น
ใน YouTube นะครับมีทั้งหมดนะครับ 1,400 คำถาม
โอ้
แล้วก็ใน Facebook เนี่ย508 คำถาม
รวมเป็น
1,908 คำถาม
เก่งมากคุณชาย
คุณทาวินบอกว่าเขาบอกว่าถ้าตกหลุมรักใครสักคนจะจ้องตากันเกิน8วิจริงไหมครับพี่นิกกี้แต่คุณไม่ต้อง8วิ8วันก็ได้จ้องตากันนะ
ไม่ทำอะไรเลยอ่ะมา8วิ
เอามา8วันก็ได้
เกิน 8วิแล้วเกิน8วิแล้ว
กับก้อย8วันก็ได้ คุณธงชาติเจบอกว่านายหญิงประทับใจอะไรในตัวนายน้อยครับจาก
อ่ะ
FC ขาหื่น
เอางี้สิ่งที่ประทับใจเลยคือวันแรกที่พี่พาไปกินส้มตำร้านพี่แมนอะ
อ๋อ
หนูรู้สึกได้เลยว่าคนทั้งร้านนั้นอะรักพี่
พาเขาไปกินส้มตำแล้วก็เหมือนแบบเป็นหลังวันเกิดผมนะ
เออ
แล้วพี่แมนเขาก็เดินมาหาผมแล้วเขาก็ร้องไห้เขาบอกว่า
แบบขอบคุณ
เขาแบบไม่มีอะไรจะให้นะวันเกิดผมอะไรเงี้ยแต่เขาแบบดีใจมากๆที่แบบเขาได้เจอผมอะไรเงี้ยแล้วเขาก็ร้องไห้
เรา
คุณก้อยก็ประทับใจ
เราก็รู้สึกว่ามันจะมีสักกี่คนที่เหมือนต้องเป็นคนดีจากข้างในคนถึงจะรู้สึกอย่างนี้ประมาณนั้นหรือสร้างภาพ
แล้วแต่คิด
<laughs> ล้อเล่นล้อเล่นต่
แล้วแต่คิดแล้วแต่คิด
อ
จากคุณเมทัศน์บัวชัยพี่นิกกี้เคยบอกในรายการแล้วว่าเริ่มชอบก้อยอ๋อตั้งแต่6ฉากที่คุณก้อยสะบัดผมและอยากรู้ว่าคุณก้อยเนี่ยเริ่มชอบผมตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะนี่เร็วๆ
ชอบแบบว่าอุ๊ยคนนี้แบบไม่ใช่เล่นๆก็ตอนพี่แมนเฮ้ยคนนี้แบบน่ารักแบบน่ารักแบบจิตใจดีจากข้างในมันจะมีคนที่แค่ดีกับเราแต่พี่อะดีกับมนุษย์โลก
ไม่ชอบไปใครอวย
พอ ไม่ชอบอวยเขินแล้วแต่ว่าประมาณนั้นนั่นคือสิ่งที่
ไม่ชอบไปใครอวย ชอบเป็นคนด่ามาแล้วอันนี้คืออะไรมา
อุ้ยหิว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 ทงคัตสึ
ทงคัตสึเคอรี่ไคเซกิค่ะ
ทงคัตสึเคอรี่ไคเซกิ
ทงคัตสึเคอรี่ ก็คือแกงกะหรี่
โหอยากกินแล้วอ่ะมาโอ้โห
อยากกินมาก ดูดิมันเป็นแบบ
กินก่อนได้ไหม
หมูทอดทงคัตสึ
ในเซตนะครับมีเยอะมากนะครับก็ประกอบไปด้วยสลัดไข่ต้ม
นี่
นี้สลัดไข่ต้มนะครับแล้วก็อันนี้มีไข่ตุ๋น
ครับมีปลาซาบะนะคะ
มีปลาซาบะแล้วก็หมูทอดทงคัตสึชิ้นโตพร้อมซอสแกงกะหรี่สูตรลับจากเชฟชาวญี่ปุ่นนี่
นี่อาริกาโต
และปลาซาบะเนื้อนุ่มชุ่มซอสเทอริยากิเสิร์ฟพร้อมข้าวร้อนๆดิดูความสะอาดครับเป็นไงยาโยอิเป็นไง
ดีมากดีมาก
หอมมากดมกลิ่นดิ
อร่อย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  อร่อยมาก
กินด้วยกินด้วย
กินข้าวเข้าไปด้วย
อร่อยมากหมูทอดแบบว่ากรอบแล้วก็เนื้อนุ่มมาก
อร่อยอ่ะ
แกงกะหรี่เป็นไง
อร่อยเป็นสูตรลับสูตรพิเศษเฉพาะในร้านยาโยอินะคะก็แบบเข้มข้นเนาะ
เช็ดปากหน่อยดิพี่ก้อยเช็ดปาก
เช็ดเอง
แน่
นี่เป็นไงไม่หวานเลี่ยน
เล่นฉีกเล่นฉีก
เช็ดเอง
เออ
<laughs> คน
นี่ไง
ฉันคือนายหญิงฉันคือนายหญิง
มาแล้ว
มาแล้วไคเซกิชุดที่สอง
อันนี้คืออะไรครับพี่
บูตะชิกกี้ไคเซกิ
บูตะ
ชิกกี้คือ
ชิกกี้ไคเซ
ชิกกี้ไคเซกิ
บูตะคือหมูอย่างเงี้ยเหรอ
ก็คือ ใช่ค่ะตัวนี้ก็จะเป็นไก่เทอ
ชิคกี้ ไก่ อื
ริยากิ spicy
ม
ผมครับในเซ็ตก็ประกอบไปด้วยนะครับมีสลัดผักไข่ตุ๋นมีกุ้งเทมปุระนี่กุ้งเทมปุระนะครับแล้วก็เมนูคู่ซี้สุดซีดหมูผัดซอสยากินิคุ
อืม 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 อืม
แล้วก็ไก่เทริยากิ spicy
อืมอืม อืม
โหไก่อร่อยมาก
อร่อยนะ
ไก่อร่อยเลยอะหอมมากชอบซอสมันด้วย
เป็นแบบ
อืม
อร่อยมาก
เนาะ
อร่อยเลย
กลมกล่อมมากอร่อยมากคำถามข้อต่อไป
คุณอีกุ๊กอภิสิทธิ์เขาถามว่าซุปตา YouTube และมหาอำนาจ YouTube มีแผนงานที่จะทำรายการในช่อง YouTube ด้วยกันไหม
อืม
อยากให้มีจังครับอ่ะคุณตอบ
เรายังไม่เคยคุยกันเลยมีปะ
ตอนนี้ยังนะยังไม่ได้คุยกับก้อยอ่ะเพราะว่าเอาความจริงคือทุกวันนี้เนี่ย
ตอนนี้ยังไม่ได้คุยเลย เราก็มีงาน
30 วันเนี่ยทำงานเกือบทุกวันเลยครับแล้วก็น้องก้อยเนี่ยเขาก็มีช่องกับน้องก้อยเนตตี้ดรีมด้วยแล้วผมก็ทำช่องของผมเองอะไรเงี้ยฮะ
ใช่ ตีดรีม ใช่
ผมว่าถ้าเกิดเราทำนะเรามาแบบมาจอยกันแบบเนี้ย
เป็นแบบ collab กัน
ดีกว่าเพราะว่าเอาความจริงก็คือเราก็อยากให้ช่องของเราเองน่ะ
ก็เติบโตไปในทิศทางของตัวเอง
โตแบบเต็มเหนียวก่อน
ใช่
นะอย่างนี้ดีกว่า
เผื่อมีโอกาสถ้ามีโอกาสเดี๋ยวก็จะบอกกันนะจ๊ะ
ที่วางไว้คืออะไรครับอันนี้
ตัวกินซ่าแซลมอนไคเซกิค่ะ
กินซ่าแซลมอนไคเซกิมาแล้ว
ม่อนไคเซกิ คุณบอกซิว่ามีอะไรมั่งอันนี้เส้นนี้
ในเซตนะคะก็นี่นะคะมีสลัดปูอัดไข่ต้มมีไข่ตุ๋นนะคะมีเอบิคัตสึนะคะ
ก็คือนี่
ถูกต้องเอบิคัตสึมีนี่นะคะแซลมอน
แนวนี้
spicy แล้วก็มีสเต็กหมูหั่นเต๋าด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คืออ๋อมีอันนึงหมึกผัดเนยกระเทียม เสิร์ฟพร้อมซุปมิโซะและกิมจิ
แล้วก็
และข้าวญี่ปุ่นเยอะมากค่ะ
เยอะมากเยอะขนาดนี้ราคาเท่าไหร่คุณบอก
หลากหลาย
FC สิ
259 บาทเท่านั้น
โอ้โห เยอะมาก
คุ้มมาก
อ่ะคุณนิกกี้ชอบกินอะไรเป็นอาหารญี่ปุ่น
ผมบอก3คำเท่านั้นที่ชอบกิน
คือ
ยาโยอิ
จบ
แค่นี้ ถ้าจะกินอาหารญี่ปุ่นต้องยาโยอิ
เหรอ
แค่นี้เลย
เหรอ
อร่อยมากอร่อยมากอร่อยมาก
สเต็กหมูหันเต๋าเป็นไงก้อย
นุ่มมากปลาตะกี้ฮะซอสอร่อยมาก
ขอแซลมอนชิ้นนี้ก่อนนะผมเป็นคนชอบหนังแซลมอนมากไอ้หนังกรอบๆอย่างเงี้ยตัวอร่อยเลย
อร่อยอร่อยอร่อยมาที่คำถามถัดไป
คุณวิจิตราถามว่าเคยโกรธหรืองอนกันบ้างไหมคะ
เคย
แล้วมีวิธีง้ออย่างไรใครเป็นฝ่ายง้อ
บ่อย บ่อยเลย โกรธบ่อยเลย
ใครง้อพูดสิใครง้อ
คุณไง
เออดิ
ทำไมอ่ะ
โลกเนี้ยผู้ชายควรจะต้องง้อนี่ไม่
ไม่ง้อ
หนูไม่ง้อ
ไม่ง้อ
ไม่ง้อ
หนูง้อ
คือ
คือผมผิดผมก็ไม่ง้อ
ฝึกให้เขาจิตใจแข็ง
ไม่
ผมผิดนะแต่ไม่ง้อจิตใจแข็งแกร่งแต่อยากง้อนะแต่ไม่ง้อ
แรง เหรอ
ฟอร์มเยอะ
ค่อยง้อทีหลังอ่ะคุณเล่าเอง
ดึงเยอะฟอร์มเยอะเอาเรื่องไหนมีหลายเรื่อง หลายเรื่องให้เล่ายาวจะเอาเรื่องไหน
อ่ะข้ามเรื่องนี้เดี๋ยวทะเลาะกันอีก
คุณชัยกรเฮ้ยไอ้
คุณชัยกร
นี่สนุก ถ้าสลับร่างกันนะสิ่งแรกที่จะทำคืออะไร
สลับร่างเป็นพี่นิกกี้เหรอก็เล่นมือถือพี่
เออ
ผมไม่เคยห่วงมือถือกับคุณเลยอ่ะคุณพูดอ่ะคุณพูดสิ
นิกกี้เลย เปิดจะไหนบอกรหัสหน่อยเร็วกระซิบ
อ๋อฝากมือถือแต่ไม่บอกรหัส
เขาไม่เขาบอกว่าคนเราถ้าจะคุยกันอย่ารู้รหัสมือถือ <laughs> ไม่ดี ไม่ดีไม่ดี ผมจะไปเที่ยวกับแก๊งเขา
เอ้ย
เพื่อนผู้หญิงสวยเยอะความฝันผมเลยแก๊งเขาน่ารักทุกคนต่อให้รู้ว่าเราไม่ได้อะไรนะแต่แค่มีคนสวยอยู่ข้างๆเรา
เฮ้ย
happy แล้วเรามีความสุขแล้ว
เงินถามอะไรเหรอคะ
เดี๋ยว
แม่หนูนะเคยทะเลาะกับเขาเพราะเขาไม่ให้หนูจ่ายตังค์นะผู้ชายคนเนี้ย
ทะเลาะกัน
ไม่ได้นะ
ไม่ได้
ไม่ได้เอง
เรื่องจ่ายเงินมันไม่ยอมนะ
ไม่ยอม
เป็นบ้า
ก้อยจำไว้เลย
ผม
หนูเป็นคนแฟร์ๆไงหารเท่า
นิกกี้กับโคบอยเหมือนกัน
ไม่ได้
หรอ
ผมโดนพ่อผมสอนมา
โดยเฉพาะสาวๆนี่ไม่ได้
พ่อผมสอนมาว่าอดได้หมดตัวได้แต่ห้ามให้ผู้หญิงจ่ายตังค์
แล้วตอนนี้พ่อ
พ่ออดเลยตอนนี้ <laughs> พ่อจนมาก พ่อจนมาก
มาแล้วเซตสุดท้ายของเรานะคะกิมจินาเบะไคเซกิค่ะ
มีอะไรบ้างในเซต
นี่นะคะประกอบด้วยมีทุกอันเลยคือสลัดผักนะคะมีไข่ตุ๋นนะคะมีกิมจินาเบะ
ครับ
นี่ซึ่งมีแบบหมูนุ่มชิ้นโตนี่โชว์หมูหน่อย
เป็นหมูนุ่มชิ้นโตนะครับ
พร้อมผักนานาชนิดนะคะในซอสกิมจิแล้วก็เป็นแบบน้ำซุปเข้มข้นกลมกล่อมเลยนะคะ
คุณชิมซิโอ้โหแต่คุณชอบกินในนี่พวกนี้คุณชอบกิน
เข้ากันลงตัวมาก ใช่มีนี่ด้วยเมนูเทมปุระผักรวมด้วยทั้งเซตนี้นะคะชุดกิมจินาเบะไคเซกินะคะอยู่ที่189
ต้ม
บาทเท่านั้น
โอ้โห
โอ้โหคุ้ม
ชุดนี้สุดจริงชุดนี้สุดจริง
เยอะมาก เยอะมาก
เยอะมาก189 บาทใช่คุ้มมากนะคะคุ้มเนาะ
น่ากิน คุ้มมาก คุณจิรายุถามมาจาก YouTube ถามคุณนิกกี้ครับจริงจังกับความรักในครั้งนี้มากแค่ไหน
ผมจริงจังทุกครั้ง
แล้ว เดี๋ยวให้คุณถามไม่จบอ่ะ
ไม่เคยมีความรักที่ไม่จริงจังบางครั้งเราจริงจังแล้วอะไรเงี้ยแต่มันไปไม่ได้แต่ถามว่าความเกเรลดลงไหมลดลงเรื่อยๆตามอายุนี่เบาแล้วนะโกบอยคุณก็รู้ผมเบาแล้วนะ
เบาเยอะเบาเยอะ
เบาเยอะ
เบาเยอะ
เบาเยอะเลยเที่ยวก็ไม่ค่อยเที่ยวแล้วเดี๋ยวนี้
นี่พี่กินอันนี้ของหลักแต่หนูชิมเครื่องเคียงข้างๆอร่อยทุกอันเลยนะสลัดนี่อุ้ย
นี่อยากจะมีอวยพรด้วยผมกับก้อย
สมหวังความรักคือด้วยความที่เซตนี้เป็นการแบบฉลองปีใหม่เขาก็จะมีเหมือนแบบการอวยพรนะคะมาให้กับเซตด้วยซึ่งแต่ละคนจะได้การไม่เหมือนกันเซตนี้สมหวังความรักเซตนี้สุขภาพแข็งแรงอันนี้อะไรอะโชคลาภร่ำรวย
อันนี้คือสอบผ่านเลื่อนขั้น มี meet and greet ไหม FC ขาหื่นอยากเจอ
อ๋อไม่มี จริงๆ พวกเราเคยคุย
อันนี้ผมคุยกับก้อยตลอดนะครับ meet and greet เนี่ย
เพราะทุกคนแบบ FC ทุกคนน่ารักมากเราก็อยากเจอด้วย
คือผมอะรัก FC ขาหื่นมาก
ครับ
แล้วผมก็เลยคุยกับก้อยว่าโอเคถ้าเกิด2ล้าน sub เมื่อไหร่อ่ะจะทำ meet and greet
เออ
แล้วไม่เก็บตังค์นะ ปิดยาโยอิเลี้ยง FC ขาหื่น ได้ไหมฮะ
ได้หลายคอนเทนต์มาก
คุณนี่เชิญนี่ก่อน
เอ
มานั่ง
พี่เชิญตรงกลางเลยค่ะ
นั่งตรงกลางนั่งตรงกลางนั่งตรงกลางก่อนครบ2 ล้าน
ให้กับ FC
subscribe อยากแบบเลี้ยงข้าว FC ขาหื่น
อย่างนี้ไหมพี่ให้เป็นแบบ gift voucher ไปแจกแฟนเพจดีไหม
อ๋อ
มาสิมาสิยังไงดี
เนาะ
gift voucher ยังไงดีวันนี้น่ารักมาก
วันนี้เอางี้แจกไปเลย10 รางวัล
10 รางวัลวันนี้คุณอีฟนะครับจากยาโยอินะครับมอบ
10 รางวัล
gift voucher นะครับให้กับ FC ขาหื่นของเรานะครับจากยาโยอิทั้งหมด10รางวัลรางวัลละ
10 รางวัลละ 1,000 บาท
โอ้โห
เอ๊ะเฮ้ย1,000 บาทนี่ก็คือได้เกือบครบทุกเซตเลยนะ
ได้ทุกเซตเลยไปกินเซตไหนก็ได้
ได้ทุกเซตเลยเพราะว่าราคา
โอ้โห
ใช่จะมาเป็นคู่จะมายกแกงจะมาเดี่ยวได้หมดเลย
เขาแบบ
เอาความจริงนะคุณอีฟน่ารักมากเพราะว่าตอนแรกเรานึกว่าเขาจะต้องรอถึง2ล้าน sub ไม่ต้องแจกวันนี้เลย
เขาแจกเลย
จากยาโยอิให้
ใจ
FC ขาหื่น
ยายใจป่ามาก
ใจป๋ามาก
ป่ามาก
โอ้ขอบคุณมากขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่
ขอบคุณจ้า
คุณอีฟครับ ขอบคุณมากครับคุณอีฟครับขอบคุณครับคลิปนี้ต้องกี่ล้านได้แม่นิกกี้กับแม่ก้อยมาเจอกัน
ะ
เอากี่ล้านดีอะ
2 ล้าน
3ละกัน
3 ล้าน
โอ้
3 ล้าน
โอ้ยหลังๆเหลือ300,000แล้วนะช่องผม เห็นไหมหลังๆ
สอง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 ไปสองไป
สอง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 ล้าน2 ล้าน 2 ล้าน
2 ล้าน
แม่เราจะเจอกัน
FC ช่วยปั่นหน่อยนะครับ
ช่วยปั่นหน่อย
ถ้า2ล้านนะครับแม่นิกกี้กับแม่ก้อยได้เจอกัน โอเคนะครับใครอยากได้นะครับ
อ่ะ
gift voucher นะครับจากยาโยอินะครับที่จะแจกให้กับ FC วันนี้นะครับ
10 รางวัล
10รางวัลรางวัลละ 1,000 บาทนะครับก็ติดตามในแฟนเพจนะครับขึ้นให้นะครับนิกกี้ณฉัตรนะครับ
ใช่ค่ะเข้าไปเล่นกันเนาะโอเค
นะครับยังมีคำถามไหมก็บอย
หมดแล้วครับผม
หมดแล้วนะครับวันนี้
โอเค
1,900 กว่าคำถามนะ
เราก็เลือกมาเราก็เลือกมา
โอเคคุณก้อยครับย้ำหน่อยได้เกิด FC อยากจะมากินยาโยอิเหมือนนิกกี้กับก้อยยังไงคะ
บอกเลยนะคะว่าเซตนะคะมีทั้งหมด 4 เซตนะคะแล้วก็ราคาเนี่ยเริ่มต้นเพียงแค่179 บาทเท่านั้นตั้งแต่วันนี้นะคะวันที่1ธันวาคมนะคะถึง17มกราคมเท่านั้นนะคะสำหรับเซตนี้ทั้งหมดเลยมากินกันเยอะๆนะคะสามารถรับประทานที่บ้านหรือว่าซื้อกลับเป็น
ครับ
Delivery ก็ได้นะจ๊ะ
นี่ วันนี้ขอบคุณมากๆ
ขอบคุณคร
ที่มากินข้าวด้วยกันัโอเคนะครับวันนี้ก็
บ
Q&A นะครับก็ประมาณนี้นะครับย้ำอีกครั้งนะครับ
ค่ะ
FC ครับใครที่อยากแบบว่ากินข้าวอร่อยๆแล้วก็ราคาดีๆจัดหนักจัดเต็มแบบนี้
ครับ
มาที่ยาโยอินะครับก็มีสาขาโอ้โห
ยาโยอิ เยอะมากๆอ่ะ
เยอะมากนะครับยังไงก็มาลองกินกันนะครับ
ครับ
ใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์
กดแชร์
Subscribe
ครับ
ฝากช่องคุณด้วยคุณก้อย
ฝากก้อยนัตตี้ดรีมด้วยนะคะ
โอเคตอนนี้เรามีทีมงานเยอะมากเดี๋ยวมากินกันทุกคนเลยมาโกบอยมา
เชิญค่ะเชิญค่ะเชิญค่ะ
น้องๆมา โอเคเจอกันใหม่ EP หน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย มากินแล้ว